ตรงตรงไหนคือทางออกตรงไหนคือตรงที่เราอยู่
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเอ่อ
ออกไป
SleepyBois Black Death Part สอง เนื่องจาก part แรกเกิดเหตุ เหตุอะไรวะ เหตุอะไรวะแสน
เอา
เหตุฉุกเฉิน แล้วทำให้เกมบั๊ก
เอ่อเหตุ เอ่อเหตุวิสัยนะฮะ
โอเคพลุเอ่อเราโอเคอย่างนั้นเรามาถอยถอยถอยไว้หน่อยจะถ่ายรูปจะถ่ายรูปถอยไว้หน่อย
แล้วเกมบัก
ถอยถอยถอย
เอ่อเราเราอยู่ตรงไหน
ถอยจะถ่าย
อ่ะถ่ายแล้ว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 
ไม่คือกูจะถ่ายของกูไง
อ่ะเรา เราอยู่ตรงไหนครับพี่เราอยู่ตรงไหนครับ
เรา
มีอะไร สีแดง
มีจะบอกปะไม่รู้อ่ะ
ห้องด้านล่างเนี่ย
เราต้องไปหา aggressive enraged
ห้องห้องด้านล่างวะ ผี
joyful กับ nervous เราเราอยู่ตรงนี้ อ๋อคือเราต้องไปเอาหัวกะโหลกเหมือน
มากิน
The Mimic
ไปอยู่ในตุ้นอยู่ในตุ้น
เราเราจะแยกทางกันไปไหม เพราะว่ามันมีเราเราเราต้องไปเอาหัวกะโหลกแต่ละคน เรามีสี่คนพอดี โอเค แยกทางกัน
ผมกลัว
มามามา
หัวกะโหลกกี่อันนะ
ผมไม่อยากอยู่คนเดียว
ไอไออย่างนี้ดีกว่า ไปไปไปเออแสนแสนแสนไปกับเรา ดิวไปกับจำ อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเฮ้ย
โอเค
มา เออ ใครใครจะเอาสีแดง ใครจะเอาสีดำ
เราดำ
ตอนสี
เนี่ย
ตอนสีด
แสนแสนไปอย่างนั้นเราไปเอาสีแดง โอเคตามมา แสน
เอาสีขาวเอาสีขาว
โอเค
ดิวดิวเองถ่ายรูปเองถ่ายรูปแผนที่ไปแล้วใช่ป่ะดิว
โกตะโกตะโกโก
เองถ่ายรูปแผนที่ไปแล้วใช่ป่ะ
แต่โกแป
ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
เออแสนแสนแสนไปกับเราแสนไปกับเรา
อ๋อ ออกขวาเร็วมานี่
ไอดิวมันมีแผนที่ไอดิวมันมีแผนที่เปล่าวะ
เราจะต้องไป
ทำไม stamina แม่งรีรีช้าจังวะ เราเดินแล้วกันจะได้หนีผีทัน
อ๋อไม่เห็น
อยู่เหลืองๆเนี่ย
เดี๋ยวนะเราขอดูก่อนปึ๊บแล้วก็อย่างนี้ เราก็เดินจนสุด โอเค ไอดิวไปเอาสีดำดิ อันนี้สีแดงไปเอาสีดำดิว เอ้าไอ้ใช่ดิว ทำไมตอนนี้มีให้แอบ กูแอบก่อน
ำครับ
กูเขาตูด้วย
กูแอบด้วย กูแอบด้วย ถ้าถ้าถ้ากูเห็นมีที่แอบกูก็แอบก่อนเลยครับ รออะไรอะ โอเค น่าจะ น่าจะเสร็จแล้วป้าแสนแสนไปอ่ะเดี๋ยว ยังเหรอ
ดูแมปก่อน
ว้า
อ่ะไอ้จำเจอผีเหรอ
ไอ้ ไอ้จำต้องปี
เรียบร้อยอะ
จำจำจำ
ว่าเจออะไร
เจอหัวกะโหลกแล้วเจอหัวกะโหลกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หน้าหัวกะโหลกสีแดงละ
เก็บเร็ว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 
โอ้โหแค่กด E โคตรนาน
ดิว ดิวดิวเรา
อีก
เราเราต้องเสียสละชีวิตแทนพวกมันให้มัน
รอบสุดท้าย
แต่ละแสนหยิบแสนหยิบไปด้วยแสนหยิบไปด้วยเผื่อเผื่อเราตาย
มัน เราต้อง เราต้องไปล่อมันดิว
ไม่ก็
เอาไปเอา
ไอ้สัตว์แล้วหยิบหยิบไม่ขึ้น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 
กดค้างนี่กดค้าง
คาแล้วก็คาแล้วโอเค
เออ
ได้แล้วใช่ไหมโอเคไปไปไป
เออ
เดิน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 ไปดีกว่าแสนเดินไปจะได้เก็บ
เอง
stamina ไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดเจอผีก็
ระวังผีด้วย
หันหลังแล้วก็วิ่ง
Get away from me เลยทีเดียวนะฮะ
หนูหนูหนูกัดกันไว้หนูตัวใหญ่มากเลยหนูกัดกัน
หนูกัดกันนะหนูหนูต้องเข้าบ้านนี่เฮียกัดกันนี่เฮีย
ตอนแรกตอนแรกกูเจอสีขาวแล้ว
โอเค
สีอะไร
หยิบไปเอาสีขาวเลยเอาสีขาวเลย
อย่านะอย่ามีเต็กคุย
แสนสามสองหนึ่งวิ่ง run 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 หัก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย พอดีมาแล้วได้ได้หัวกะโหลกสีแดงแล้ว
โก้ตะโก้ตะโก้โก้แต่ก็แป๊ใส่แม่งเลย
ไอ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 ดิวไอดิวเองได้เองไอดิวไปเอาสีดำไป ดิวอะไปเอาสีดำ
เอา
Are you kidding me
ดิวเองดิวไปเอง
เอ่อตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะ
ดิวไปเอาสีดำยังดิวไปเอาสีดำยัง
ได้มาแล้ว
เอามาแล้ว
แดงกับแดงกับดำมีแล้วแล้วก็ที่เหลือก็แค่สีเทากับขาว
ปะเออดิวดิวเองไปเอาสีขาวดิวไปเอาสีขาวเดี๋ยวเรากับแสนไปเอาสีเทาเองปะแสนปะ
ขาว
อ่ะ
จับย้ำจับย้ำมาจุดเกิดจำมาจุดเกิดไปด้วยกัน ไม่จริงหรอก
ไม่
reset ได้ป่าวะ reset ได้เราขอ reset ก่อนนะเราจะ re stamina แสน reset เลยแสน reset
ยังไม่น่าดูนะ
reset reset
พี่ตีไม่น่าอยู่ตรงไหนวะ
ด้านล่างอะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นกระจอกระจอมันบังไม่ใช่กระจอเดี๋ยวอ่าอะไรนะฟิล์มฟิล์มฟิล์มมันบัง
โอเคไม่เป็นไร
โย่
ไปไป ไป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 เลยไปเลยเดี๋ยวป้องป้องให้ป้องกัน
เดี่ยวกับเดี่ยวกับฟิล์ม
ผีอยู่ไหนวะ
ถ้ามันโผล่
กูยังไม่เจอผีเลยทั้งเกมนะผีหน้าตาเป็นไงบอกหน่อย
ไม่รู้ อืม
ตัวเขาหน้าขาวขาวตัวดำปิดเลย
หน้าเอาเอาตรงนั้นหน้าตามันก็เหมือนตัวที่หลอกเราอ่ะตัวนั้นเลยหน้าตามันเหมือนตัวที่หลอก
แสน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 เข้าก่อนเข้าเข้ามาก่อน
เดี๋ยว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 ดีด้วยเดี๋ยว
ไอ้ผีเต็มเลยโอ้โอ้เต้นมาเลยโอ้ผีเต็มเลย
รอรอ
โอ้ my god ไม่โอ้ my god ให้ผีเต็มเลยกู oh my god
โอ้โอ้น่ากลัวมากเลยโอ้โอ้โอ้ปีอะไรเหี้ย
โอ้ my god เอาคำนี้ว่ากูกับแสนอะเดินมาทั้งเกมเลยไม่เจอผีสักตัวเลย
เออ เออผีเดินมาผีผีบินมาน่ะ
อ่ะแสนกูแสนกูได้ละแสนกูได้ละแสนกูได้ละ ไปเลยไหมสามสองหนึ่งไปเลย หัก หัก โอ้ชิบหายกูเจอคนตายหน้ากู ไอ้ดำอย่าบอกนะผีอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่
ไม่มีไม่มี
อ๋อจำ reset ได้เลย
บริษัท
ใช่เลยใช่
เดี๋ยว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 
ไม่บอกว่าไม่มี เอ้ยยังไงแล้วแล้วนี่นะเออตัว
เสร็จ เดี๋ยวพวกเองจะให้เราแบกไม่ได้เลย
ไปปาตุนเลยไปปาตุน
โอ้โห
อ๋อเสร็จแล้วนี่วะ
ลงหมดแล้ว โอ้พลังพลัง
โอ้ชื่อ เฮ้ย
โอ้นี่เขาจบแล้วใช่ไหมอ่าจบแล้ว
เอ้า
จบแล้วเหรอ
ยังไม่เจอผีเลย
โอ้ วะ
ฮะ
กูยังไม่เจอผีเลย
จบแล้วเหรอ
แล้วแค่นี้เอง
จบแล้ว
ฮะ
มี chapter สองปะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีลาบอดไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด sub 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 ตะไคร้แล้วก็อย่าลืมกดลิเกด้วยนะครับอย่าลืมกดลิเกและสับตะไคร้ด้วยนะครับ
สับตะไคร้ อย่าลืมกด dislike อย่าลืมกดอย่าลืมกด dislike ด้วยนะฮะ
dislike บ้าเลยดิบ๊ายบายเจอกันครับผม